นะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้ายขาว ป้ายดำนะ ป้ายแดง ซื้อ รถมาแล้วมีป้ายทะเบียนปลอมเนี่ยถ้าเราไม่รู้เราไม่ผิดหรอกครับ สวัสดีครับ ตอนนี้มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องเต็นท์รถยนต์หลอกลวงประชาชน โชว์รูมหลอกลวงประชาชนนะครับ ในฐานะที่ผมทำงานอยู่กับไฟแนนซ์มาเป็นเวลา 30 กว่าปีนะครับ ก็อยากจะให้คำแนะนำนะครับ ถ้าเกิดคุณไปซื้อรถ นะและมีแผ่นป้ายทะเบียนปลอม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้ายขาว ป้ายดำ นะ ป้ายแดงนะครับ ผมเคยทำคดีประเภทนี้มาแล้วนะครับนะ คดีประเภทนี้ถือว่า ชาวบ้านหรือลูกค้าที่ซื้อ รถมาแล้วมี ป้ายทะเบียนปลอมเนี่ยถ้าเราไม่รู้เราไม่ผิดหรอกครับ นะครับ ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรครับ ส่วนใหญ่นะครับตำรวจก็จะกันไว้เป็นพยาน และก็ให้ซัดทอดดำเนินคดีกับเจ้าของเต็นท์เจ้าของโชว์รูม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตามที่เป็นข่าวเนี่ยทำไมตำรวจไปดำเนินคดีกับคนที่ซื้อรถว่าป้ายแดงปลอมนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะแต่เขาอาจจะมีเหตุผลอะไรดีก็ไม่รู้แต่ที่ผมทำคดีมาเนี่ย นะตอนนี้ก็มีคดีอยู่ที่ศาล อาญามีนบุรีนะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนใครแล้วแต่ไปเจอป้ายปลอม ไปเจอป้ายแดงปลอม ไปเจอป้ายขาวปลอม นะครับ ถ้าซื้อรถมาจากเต็นท์หรือโชว์รูมนะครับ โดยสุจริตไม่รู้นะ ท่านสามารถสู้คดีได้ นะครับ ไม่ยากเลยครับ ใครต้องการคำตอบทางข้อกฎหมายและคำพิพากษาฎีกาเนี่ยนะครับ ก็ inbox มาก็ได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำเพราะมีคำพิพากษาของศาลฎีกานะครับ เกี่ยวกับเรื่อง พวกทะเบียนปลอมของปลอมทั้งหลายเนี่ยนะผมทำงานกับไฟแนนซ์มานาน ก็พอจะมีข้อมูลมีตัวอย่างแนวคำตัดสินของศาล ให้ใช้ในการเอาตัวรอดได้ นะครับ เต็นท์ไหนที่มันชั่วช้าเร็วทราม เอาป้ายปลอม เอาทะเบียนปลอมมาขายก็ช่วยกันประจาน นะให้มันเจ๊งไปเลยนะครับนะเห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ จุกรูจุกรู รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม รู้กฎหมายจะได้ไม่โดนหลอกโดนโกง และเอาตัวรอดได้จริงไหมครับ ลูกพี่